เริ่มต้นในการทำโปรเจกต์ OMNI Connect กับบริษัท Unilever นะคะ โปรเจกต์นี้ทำ สาม เดือนสามารถรับรายได้รวมที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ เริ่มต้นง่ายมากๆนะคะ ด้วยการเริ่มต้นเป็นผู้ร่วมธุรกิจกับ Unilever นะคะ ด้วยเงิน หกร้อย บาทนะคะ จากนั้นนะคะ ตั้งเป้าหมายขึ้นตำแหน่งที่ หนึ่ง ที่เรียกว่า เอส บี เอ หรือ Senior Business Associate นะคะ ในการขึ้นตำแหน่งที่ หนึ่ง ค่ะ ใช้คะแนนทั้งหมดที่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนน คิดเป็นยอดเงินอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ใน เจ็ดหมื่น บาทนี้นะคะ ก็คือเรารวมกับเพื่อนของเราญาติของเราคนรู้จักของเรานะคะ ที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับเรานะคะ แล้วทำไมต้องขึ้นตำแหน่งที่ หนึ่ง ที่เรียกว่า เอส บี เอ คะ เพราะเป็นตำแหน่งที่ง่ายที่สุดค่ะ แม้จะมีเราคนเดียวถ้ามียอดธุรกิจถึงก็สามารถขึ้นได้ค่ะ กับเป็นประวัติในการทำงานค่ะ ถ้าเราขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งเร็วค่ะ ก็จะมีทีมงานเข้ามาขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งกับเราเร็วเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างในการขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งง่ายๆก็คือนะคะ เราสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยลงทะเบียน หกร้อย บาท จากนั้นค่ะ เราใช้สินค้าเซ็ตสุดคุ้ม สามร้อย คะแนนนะคะ ตามใบ Product Card นะคะ ยกตัวอย่าง สามร้อย คะแนนนั้นนะคะ ก็คืออย่างเช่นเซ็ตสุดคุ้ม สามร้อย คะแนนมากี่พัดนะคะ หนึ่งลังเอาไว้ใช้เอง อีกหนึ่งลังเอาไว้ชิมค่ะ อีกหนึ่งลังเอาไว้ขายค่ะ จากนั้นเราแนะนำเพื่อนเรานะคะ สามคนค่ะ เข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะ แล้วมีคนละ สามร้อย คะแนนเหมือนกับเรา เราจะมียอดกลุ่มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะคะ หรือ เจ็ดหมื่น บาทค่ะ รับรายได้คืนในเดือนที่หนึ่งที่ หกพันสามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ต่อมาค่ะ หลังจากขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งแล้วง่ายมากๆนะคะ ขึ้นได้แล้วก็สร้างได้ค่ะ สร้างตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนกับเรานะคะ อีกสามท่านค่ะ ในเดือนที่สองค่ะ เราชวนเพื่อนชวนญาติมาค่ะ สามคนนี้ค่ะ ขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนกับเรานะคะ ก็จะมีคะแนนคนละ หนึ่งพันสองร้อย คะแนน สามคนใช่ไหมคะ เราก็แนะนำเพื่อนใหม่ของเราค่ะ มาอีกสามท่านค่ะ เข้าสู่ธุรกิจนี้ เราจะมียอดกลุ่มอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย คะแนน รับรายได้คืนในเดือนที่สองที่ สี่หมื่นสองพันแปดสิบ บาทนะคะ ยกตัวอย่างเลยก็คือในเดือนที่หนึ่งเราขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ แต่เดือนที่สองนะคะ เราก็สร้างตำแหน่งที่หนึ่งให้ได้เหมือนเราเนี่ยสามคน เราจะมีรายได้เดือนที่สองที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ จากนั้นในเดือนที่สามนะคะ เมื่อเพื่อนเราสามคนนี้เนี่ยเขาขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เขาก็คงอยากได้รายได้ สี่หมื่น บาทเหมือนเรานะคะ เราก็ช่วยเพื่อนเราค่ะ ให้มีรายได้คนละ สี่หมื่น เหมือนกับเราสามคน แล้วเราก็มีสายงานใหม่ๆเข้ามาทำธุรกิจกับเราอีกสามคนค่ะ ในเดือนที่สามเราก็จะมียอดกลุ่มนะคะ เพื่อนเราสามคนจะมียอดกลุ่มที่คนละ สี่พันแปดร้อย คะแนนนะคะ เราก็จะมียอดกลุ่มตัวเองพันกว่าคะแนน รวมทั้งองค์กรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คะแนนนะคะ ในเดือนที่สามนั้นเราจะรับรายได้คืนอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วปรับตัวเองขึ้นตำแหน่งที่เรียกว่า Executive กับธุรกิจนี้นะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือในเดือนที่สามนั้นน่ะเราก็ทำให้เพื่อนเราสามคนค่ะ มีรายได้คนละ สี่หมื่น เหมือนกับเรานะคะ ธุรกิจนี้สรุปแล้ว สาม เดือนทำง่ายมากๆ เดือนที่หนึ่งค่ะ ขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เดือนที่สองสร้างตำแหน่งที่หนึ่ง สามคนค่ะ ในเดือนที่สามค่ะ ก็ทำให้คนสามคนที่เราชวนเข้าสู่ธุรกิจนี้มีรายได้คนละ สี่หมื่น บาทเหมือนกับเรา เราก็จะปรับขึ้นตำแหน่งแล้วก็มีรายได้เดือนที่สามที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท รวม สาม เดือนแล้วนะคะ เรามีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทกับโปรเจกต์ OMNI Connect ค่ะ